ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกๆคนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเถ้าแก่ เถ้าแก่ป่าไผ่นะครับ กอไผ่เยอะมากเลยครับ นั่นครับหน่อไม้ตีนซุงนะครับ ตีนซุงแล้วก็หน่อไม้ฮวกนะครับ หน่อไม้ไผ่ฮวก ใครสนใจทักมาได้นะครับ นี่นะครับ ใช่หมดเลยนั่นนะครับ นะครับ แล้วก็ทางนู้นอีกครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ แล้วก็นี่อีกครับ เยอะมากเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับ จากหนทางนู้นมานี่ครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อ อ่าครับ นี่แหละครับหน่อ นี่ครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำแพ็คอัดถุงไว้นะครับ ลองพูดราคามาดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้แม่ผมทำ อัดถุงไว้นะครับ เดี๋ยวไม่ไม่ทันได้เผาอยู่ครับ นี่ครับเตาเผาของเรา เดี๋ยว ยังไงยังไงเจอกันนะครับ สวัสดีครับ